สูงไม่เกิน 160 ขับรุ่นไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้พามาชมกันค่ะ รุ่นแรก GIORNO คันนี้เป็นตัว ABS ปี 68 นะคะ ง่าย บิดได้สบายเลย เติมน้ำมันด้านหน้านะคะ ใต้เบาะก็กว้าง ขับได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ที่ 2 Scoopy Club Twelve ค่ะ ดีไซน์สวย น้ำหนักเบา ขับขี่ง่ายคล่องตัวสุดๆ จะขับไปเรียนขับไปตลาดก็ได้เหมือนกันค่ะ คันนี้ Lead 125 cc เป็นเครื่อง 4 วาล์วขับขี่ง่าย น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับดีค่ะ คันนี้นะคะ Grand Filano ค่ะ เป็นตัว ABS นะคะ ปี 2024 ค่ะ คันนี้สีน้ำเงินนะคะ ไมล์วิ่งน้อยค่ะ ชุดสีก็สวยค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน ใต้เบาะกว้าง เติมน้ำมันด้านหน้านะคะ คันนี้เวฟ 110i นะคะ รถปี 67 ค่ะ เป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือค่ะ แม่บ้านนะคะ จะขับไปตลาด หรือน้องๆนักศึกษา อยากจะขับไปเรียนหรือวัยทำงานก็เหมาะค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ อะไหล่หาง่าย และนี่คือ 5 รุ่นสุดฮิตที่ร้านช.เฑียรไชยมีนะคะ ทางร้านเรามีขายทั้งเงินสดและผ่อนค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ เปิด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งค่ะ สนใจจิ้มลิงก์ได้เลย